หกทศวรรษ กษัตริย์นักพัฒนา มหาราชา ของปวงไทย ตราบทั้ง รัชสมัย ร่มโพร่มไทร ของแผ่นดิน โครงการพระราชดำริ ราชปิติ มิรู้สิ้น ราชัน ทั้งโลกได้ยิน สรรเสริญบดินทร์ทรงไพบูลย์ รู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อไอสู พอเพียงจะเพิ่มพูนทำเธอทูนจอมทัพไทย ในหลวงและราชินี แบบความดี คือผู้ให้ พระเสโท อาพระวรกาย ในหลวงของไทย กษัตริย์นักพัฒนา
กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการขับเคลื่อนแนวทางตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมพัฒนาให้หมู่บ้าน ชุมชน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติให้เป็นวิถีชีวิตของประชาชนในชุมชน ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่และชุมชนมีความเข้มแข็งและยั่งยืน ภายใต้แนวทางการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชาติตระการ ได้ส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนต้นแบบ ตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปี 2556 เพื่อให้เป็นหมู่บ้านชุมชนต้นแบบของอำเภอ สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดแนวคิด กิจกรรมตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ และเพื่อให้เกิดการขยายผลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเป้าหมาย สามารถขับเคลื่อนกิจกรรมให้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ ปี 2557 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชาติตระการ ได้ขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 5 หมู่บ้าน ดังนี้ 1. เพิ่มประสิทธิภาพหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เพื่อรักษาสถานะและพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปีที่ผ่านมาให้มีความพร้อม และสามารถเป็นหมู่บ้านตัวอย่างได้ และผ่านเกณฑ์การประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ มีระดับความอยู่เย็นเป็นสุขเพิ่มขึ้น จำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านน้ำทองน้อย หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านดง 2. บ้านขอนสองสลึง หมู่ที่ 2 ตำบลท่าสแก 3. บ้านชาติตระการ หมู่ที่ 6 ตำบลชาติตระการ 4. บ้านขวดน้ำมัน หมู่ที่ 2 ตำบลบ่อภาค 2. ขยายผลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปี 2557 เพื่อส่งเสริมการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีระบบบริหารจัดการชุมชนแบบบูรณาการ และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน จำนวน 1 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลท่าสแก ผลการดำเนินงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ มี 2 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 การทบทวนผลการพัฒนาหมู่บ้าน และกิจกรรมสาธิตการดำรงชีวิตแบบพอเพียง 1. ประชุมเชิงปฏิบัติการผู้แทนครอบครัวพัฒนา ทบทวนผลการพัฒนาหมู่บ้าน การประเมินตรวจสอบสภาพของหมู่บ้านตามเกณฑ์การประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกระทรวงมหาดไทย ประเมินความสุขมวลรวมของหมู่บ้าน ชุมชน เป็นการประเมินก่อนการพัฒนา 2. การวิเคราะห์ข้อมูลของครอบครัว เพื่อทำแผนชีวิตของครอบครัว และแผนพัฒนาหมู่บ้าน 3. จัดกิจกรรมสาธิตการดำรงชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ บ้านน้ำทองน้อย หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านดง สาธิตเรื่องการทำกล้วยอบเนย บ้านขอนสองสลึง หมู่ที่ 2 ตำบลท่าสแก สาธิตเรื่องการทำน้ำพริกปลาย่าง บ้านชาติตระการ หมู่ที่ 6 ตำบลชาติตระการ สาธิตเรื่องการทำไม้นวดหลัง บ้านขวดน้ำมัน หมู่ที่ 2 ตำบลบ่อภาค สาธิตเรื่องการเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมที่ 2 การเตรียมการขยายผลสู่บ้านน้อง แก่ผู้แทนครอบครัวพัฒนา และผู้มีส่วนร่วมกิจกรรมหมู่บ้านละ 30 คน ระยะเวลา 1 วัน 2.1 การประเมินระดับการพัฒนาหมู่บ้าน ตามเกณฑ์การประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกระทรวงมหาดไทย 4 ด้าน 23 ตัวชี้วัด และประเมินความอยู่เย็นเป็นสุข หรือความสุขมวลรวมของหมู่บ้าน ชุมชน แบบมีส่วนร่วมในหมู่บ้าน ครั้งที่ 2 เป็นการประเมินหลังการพัฒนาดังนี้ 1. บ้านน้ำทองน้อย หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านดง ระดับอยู่ดีกินดี ผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกระทรวงมหาดไทย ก่อนการพัฒนาผ่านเกณฑ์ 19 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 4 ตัวชี้วัด หลังการพัฒนาผ่านเกณฑ์ 19 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 4 ตัวชี้วัด ผลการประเมินปลอดความสุข ก่อนการพัฒนาระดับ 81 หลังการพัฒนาระดับ 83 การประเมินความสุขมวลรวม ก่อนการพัฒนาระดับ 4.08 หลังการพัฒนาระดับ 4.22 2. บ้านขอนสองสลึง หมู่ที่ 2 ตำบลท่าสแก ระดับอยู่ดีกินดี ผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกระทรวงมหาดไทย ก่อนการพัฒนาผ่าน 19 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 4 ตัวชี้วัด หลังการพัฒนาผ่านเกณฑ์ 19 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 4 ตัวชี้วัด ผลการประเมินปลอดความสุข ก่อนการพัฒนาระดับ 80 หลังการพัฒนาระดับ 81 การประเมินความสุขมวลรวม ก่อนการพัฒนาระดับ 3.88 หลังการพัฒนาระดับ 4.56 3. บ้านชาติตระการหมู่ที่ 6 ตำบลชาติตระการ ระดับอยู่ดีกินดี ผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกระทรวงมหาดไทย ก่อนการพัฒนา ผ่านเกณฑ์ 19 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 4 ตัวชี้วัด หลังการพัฒนา ผ่านเกณฑ์ 19 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 4 ตัวชี้วัด ผลการประเมินปลอดความสุข ก่อนการพัฒนาระดับ 80 หลังการพัฒนาระดับ 90 การประเมินความสุขมวลรวม ก่อนการพัฒนาระดับ 4.15 หลังการพัฒนาระดับ 4.64 4. บ้านขวดน้ำมัน หมู่ที่ 2 ตำบลบ่อภาค ระดับพออยู่พอกิน ผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกระทรวงมหาดไทย ก่อนการพัฒนาผ่านเกณฑ์ 17 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 6 ตัวชี้วัด หลังการพัฒนาผ่านเกณฑ์ 17 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 6 ตัวชี้วัด ผลการประเมินปลอดความสุข ก่อนการพัฒนาระดับ 70 หลังการพัฒนาระดับ 80 การประเมินความสุขมวลรวม ก่อนการพัฒนาระดับ 4.02 หลังการพัฒนาระดับ 4.51 2.2 กิจกรรมการจัดการความรู้ โดยดำเนินการถอดบทเรียนองค์ความรู้การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และการกำหนดจุดเรียนรู้ได้แก่ บ้านน้ำทองน้อย หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านดง 1. ศูนย์เรียนรู้ชุมชน 2. กลุ่มทำน้ำพริก 3. กลุ่มอาชีพเลี้ยงโค 4. กิจกรรมการทำเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้ บ้านขอนสองสลึง หมู่ที่ 2 ตำบลท่าสแก 1. ศูนย์เรียนรู้ชุมชน 2. กลุ่มทำน้ำพริก 3. กลุ่มอาชีพการทำกล้วยกวน มะขามกวน 4. กิจกรรมการทำเตาถ่านน้ำส้มควันไม้ บ้านชาติการหมู่ที่ 6 ตำบลชาติการ ศูนย์เรียนรู้ชุมชน 2. กลุ่มทำน้ำพริก 3. กลุ่มเตาเศรษฐกิจ 4. กลุ่มทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด 5. กลุ่มทำไม้นวดหลัง บ้านขวดน้ำมัน หมู่ที่ 2 ตำบลบ่อภาค ศูนย์เรียนรู้ชุมชน 2. การเพาะกบ การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลาดุก การทำเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้ 3. การทำน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพ 4. กลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้าบ้านขวดน้ำมัน 5. การปลูกผักสวนครัวแบบผสมผสาน ผลการดำเนินงาน โครงการขยายผลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปี 2557 บ้านน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลท่าสแก ต้องดำเนินการ 3 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 ส่งเสริมครอบครัวพัฒนาในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับพออยู่พอกิน 1.1 ประชุมเชิงปฏิบัติการ สัมมนาการเรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความเข้าใจและการยอมรับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ถูกต้องในทิศทางเดียวกัน แก่ผู้แทนครอบครัวพัฒนาระยะเวลา 1 วัน ประเมินตรวจสอบสภาพของหมู่บ้าน ตามเกณฑ์การประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกระทรวงมหาดไทย ผลการประเมินผ่านเกณฑ์ 17 ตัวชี้วัด ตกเกณฑ์ 6 ตัวชี้วัด ประเมินปลอดความสุข ผลการประเมินอยู่ที่ระดับ 60 คะแนน ดำเนินการประเมินความสุขมวลรวม ผลการประเมินระดับ 4.14 1.2 ผู้แทนครอบครัวพัฒนา ศึกษาดูงานประสบการณ์การพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง จากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ บ้านพี่ คือบ้านขอนสองสลึง หมู่ที่ 2 ตำบลท่าสแก และบ้านชาติการ หมู่ที่ 6 ตำบลชาติการ กิจกรรมที่ 2 การเสริมสร้างระบบการบริหารจัดการชุมชน 2.1 ประชุมเชิงปฏิบัติการเรียนรู้การบริหารจัดการชุมชน เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ สร้างความตระหนักในสภาพของครอบครัวและหมู่บ้าน ระยะเวลา 1 วัน การวิเคราะห์ข้อมูลครัวเรือน การจัดทำแผนชีวิตครอบครัว และการปรับแผนชุมชน 2.2 กิจกรรมสาธิต การดำรงชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ระดับพออยู่พอกิน จำนวน 2 กิจกรรม รวม 2 วัน กิจกรรมที่ 1 การเรียนรู้เรื่องปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ และฮอร์โมนพืช กิจกรรมที่ 2 การเรียนรู้เรื่องการเพาะเห็ดฟาง ขณะนี้เหลือกิจกรรมที่ 3 การเตรียมการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ โดยจะดำเนินการในวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 สรุปฐานข้อมูลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอชาติตระการ หมู่บ้านระดับพออยู่พอกิน จำนวน 53 หมู่บ้าน หมู่บ้านระดับอยู่ดีกินดี จำนวน 4 หมู่บ้าน หมู่บ้านระดับพื้นฐาน 6x2 จำนวน 15 หมู่บ้าน